ช่างพงอ่านแต่สาวๆ <laughs> พี่นุชก็ได้นะครับ ตาพงสุดซ่า
ใส่เยอะจะไม่
โอ้
ว่าหนาวจ้า อ๋อครับ ใส่เยอะจะไม่บ่นว่าหนาวเนาะ
สามตัว ดูรู้ว่าใส่เสื้อสามตัว ฮะ
สวัสดีคุณมีดีนะครับผม
ห้าตัว
กินให้หมดก็ถือว่าโอเคแล้วนะผมเนาะ
คุณวิไลวรรณ
อ่ะ พี่น้องมาคุยกันต่อนะครับ หมด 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 นะ ผมกินคือผมกินนะครับ ผมไม่กินคือผมไม่กินนะครับ พี่น้อง ผมเป็นคนเปิดเผยนะครับ โกหกใครไม่เป็นนะครับ มีการปิดมือ ที่รักของกัปตันดีจ้า น้องจิมนะครับ น้องจิมมี่ จิมมี่นะครับ สวัสดีจ้า กินเหลืองเด้อจ้า สร้าง โอ้
หนาวจริงๆ นะ
สร้างอยู่ไสเดี๋ยวนี้นะ
เสื้อกันหนาวเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย
นะครับ สวัสดีช่างพง เสียงดังฟังชัดมากครับผม ขอบคุณนะจ๊ะ
โอ้ คืออุ่นเลยวะ
พี่น้อง พี่น้อง เข้ามากดไลค์ให้ช่องมาต่อยนี่เด้อนะครับ พี่น้องเอ้ยนะครับ คุณอะไร ชยาดา โอ้ ครับผมนะ สวัสดีจ้า พ่อคิดถึงครับ บ่าวคิดฮอดครับ แม่สมพิษไม่ได้เห็นหน้าเต็มๆ เลย อ๋อ หลายวัน เห็นบ่ มื้อนี้เห็นบ่ น้ำกิ๊กฮวย ต้องครับ เปรี้ยวปากเลยนะครับ น่ารักอ่ะ เอ้า ใครน่ารักครับ นะ พี่น้องครับ
หนาว
ไปกดแล้วค่ะ ช่องมาต่อย โอ้ ครับผม สวัสดี สวัสดีจ้า นะ ช่างพงอารมณ์เลิศเลยวันนี้ แม่นแหละครับ อารมณ์ดีนะครับ ก็มีความสุข โอ้ย อีพ่อน่ารักอ่ะ โอ้ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะจ๊ะ
โอ้ย อย่าหวานหลาย
เห็นแล้วจ้า เต็มเต็มจอเลย โอ้ ครับผม ขอบคุณนะจ๊ะ
กินแล้ว
นะครับ แอดแมวดำดีจ้า นะครับ ท่าน สส คุยจอ คุยอะไรเนี่ยเลยนะ สงสัยชนช้างผม ช้างครับพี่น้อง นะครับ แอดแมวดำนะครับ ดีจ้า นะครับ ดีจ้าพี่ติ๋มนะครับ เลิกงานกำลังสิชนช้างคือกัน เอ้า จัดไป จัดไป โอ้ย อ้าวยก เอา จะว่าแม่เหรอ
ตำส้มตำอย่างเดียวก็ได้ ตำส้มตำ เพราะมันมีไก่หลายอยู่ เขาก็มีหนึ่งเยอะ
ขายข้ามไม่ยอมค่ะ
ทำไมไฟหุงเขา
ช่างพงอากาศหนาว
ตอนนี้กำลังมุงหลังคา มุงข้างหน้าบ้านนะคะ
ครับผม สไตล์ญี่ปุ่นเลยเหรอครับ พี่ยินหลีดีจ้านะครับ จากแม่ดำคนสวยนะจ๊ะ
เตามันหุงถ่านมัน เขามันสุกบ่เนาะ
ช่างพงเนาะ
สุกแล้วเนาะ
บ้านแล้วเหรอ
เอาถ่านใส่หลายเนาะ
ยังไม่กลับ ยังไม่กลับครับ ตอนนี้ชาร์จแบตอยู่นะจ๊ะ อ้าว ชนตาพง ฮะ
ขอนแก่น 21
หนาวบ่เจ้า หนาวก็ไปนอนแล้วเนาะ
กอกนะครับ
จับช้างแล้วเหรอคะ จับแล้วครับ ห้วย อิหยัง ห้วย ห้วย อิหยัง พี่เอ อ่านข่าวหลายเทื่อแล้วเด้อน้องเอ๋ย
แต่เที่ยงคืนไปถึงเช้าก็จะ
เออ ลองพูดคำว่าอีแม่น่ารัก มันบอกว่าได้ไอ ไอ บอกว่าได้ อีครับพี่น้องนะ อีแม่ มันบอกว่าได้
ได้ลูก กินได้เลย กินได้เลย
นะครับ ก่อสร้างโฮมไทยแม่ต้อมนะครับ
ไม่ได้ กินได้แต่ได้เลย
อยู่หน้าบ้านลุงบ่จ้า บ่ครับ นะ อยู่บ้านพี่ไทยแนวนะครับ เห็นระบอบา บาเห็นแล้ว อ่ะ คุณทองเงินนะครับ คุณพี่บูมนะครับ คุณสำลักช้างนะครับผม คุณแม่สมใจนะครับ สวัสดีครับ มากดให้แล้วจ้า ตอนนี้นครสวรรค์อากาศเย็นมากจ้า โอ้ อากาศเย็นมาก ห่มผ้าครับ ไม่หนาวครับ บ่ได้เย็นเลยครับเด้อ นะครับ ไม่พูดออกโดนยึดตังค์
ไม่ทราบเหมือนกันครับคุณไซมอน
ยึดไปแล้วครับ นะครับ เอา มาจากช่างพงค่ะ
ผมว่ามันเป็นน้ำโค้ง
นะครับ สวัสดีช่างพงขยันจังครับผม ขยันครับ ขยันให้เหงื่อออกทางขุมขน ดีกว่านั่งกอดเข่าเว้าพื้นคนนะครับ จนน้ำล้นออกทางตานะครับ แม่นเลยครับพี่น้อง ไปเว้าถืกบ่ ให้เหงื่อออกทางรูขุมขน ดีกว่านั่งกอดเข่าเว้าพื้นคน จนน้ำล้นออกทางตา คือ คุณเบญจมานะครับ สวัสดีครับ นะครับผม สำลักช้างบ่ทางปาก คอยก็ว่าจังซั่นเนาะ คุณพี่นะครับ คุณยาดา อ้าว สวัสดี โอ้ย คุณนี่เด้อ สอสอจ้า นะครับ คุณนี่ คุณนี่เด้อ จ้า เด้อ พี่น้องเด้อ นะครับ มาสองช่องนี่แหละ ไอ้ยะ ก่อนก็มา บุรีรัมย์ก็
ซื้อมาในเมืองบ่ สกลนครบ่
มีอะไรบ้าง มีไก่หมู
มันแม่นบ่ครับ เปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ นะครับ เปลี่ยนใหม่ครับ เดี๋ยว
มายังน้องก้าวมา
ต้องเอาชิดมาอีกคนจะครบ จะครบแล้วจะเอา ครบยังนะครับ ครบเสียงบ่ครับ ช่างพงหล่อขึ้นนะ โอ้ ขอบพระคุณครับ เสพติดและดูทุกวันเอ้าเหรอครับ
ส่วนมากจะเป็นผักพวกหอมพวกอะไรเงี้ยครับเยอะ
โอ้ท่านสส เดี๋ยวนี้พูดเก่งมากค่ะครับผมข่อยก็เบ้าจังซี่ล่ะครับ เบ้าเอาบ่มีสาระอีหยังดอกครับพี่น้องเอ้ยนะครับ
ของกิน
<laughs> กินฮอดบักหลาหลาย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 เด้อ
โอ้ผัก
โอ้ขอบคุณครับ
ผัก
<laughs> ข่อยเว้าดังกว่าเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้นะครับตา
พวกนี้มันในรถมีไหม
ทนเอานะครับเด้อกดติดตามให้แล้วนะขอบพระคุณมากจ้านะครับ
หมดแล้วนะฮะ แล้วก็อัปเดตกันนะครับ
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะจ๊ะที่เข้ามากดติดตามช่องช่างพง
ไม่ทราบเหมือนกันครับผม
ก็สำหรับคลิป
ไอเดีย Channel แล้วรวมไปถึงช่องมะต่อย Channel ด้วยนะครับผม
คุณแม่ที่โชนะหัวใจ 3 ดวงนะขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณนิรัตน์นะฮะคุณวรากรครับสวัสดีทุกท่านนะครับคุณประกามาศคุณ
ภาษาอังกฤษนะครับผมมืดตึ๊บนะครับ อ่านไม่เป็นนะครับขอโทษขออภัย
ตกลง
FC ทุกท่านเลย
คุณวุฒิ
นะครับ นะ
พี่วุฒินะครับคุณไก่
จอบนะครับ
<laughs>
คุณจันทรา
2 วันเต็มไม่ได้ไร ไม่ได้นะครับวันนี้ต้องอุ้ม
เราไปดู
กัน Channel เลยเนี่ยนะ
กินน้ำครับพี่น้อง ก็แห้ง
เราไปดู บ้านพี่ชัยครับต่อหลังคามาแล้วอุ้ยสวยอ่ะ ทุกคน ต่อหลังคามาแล้วสวยมากเลย
ว่าอยู่ เข้าไปพักผ่อนมั้งครับเพราะอากาศหนาวนะ
สวยงาม สวยงามมากนะครับ
จะเข้าไปบ้านแล้ว
ไหนว่าลุงพันธุ์ไปส่ง
ทานข้าวน้องเจ้า
แล้ว
กกอก
เอาเลยครับผม
ยังบ้านสังพงยังครับคุณบัวลานะครับคุณสมบัตินะครับท่านสส
แล้วเงียบ อ๋อปู่ไม่ได้ไปครับ
จะพูดเสียงดังฟังชัดจะเป็นเวลา
ไปแล้ว
ก็เลยไม่ได้ไปส่งครับก็เลย
เย็นนะ
จะรถเข้า
สาม
พ
เย็น
นอาการเป็นยังไงบ้างครับ
าพี่มนนะฮะพาพี่มนแฟนพี่แอดชัยครับ
น้องปอนก็ขับรถเหมือนกัน
สามน
ไปหาหมอที่
นะครับ
ไม่รู้เป็นอะไรเดินกระเพกกระเพ
สกลนครนะครับปรากฏว่า
บอกว่าได้ข้าว
กอยู่นะครับ
ไปโรงพยาบาล
มาแล้ว
ต้องย่างนะครับย่างขี้หมานะครับพี่น้องเนาะถึงจะดีนะครับ
ไปโรงพยาบาลหลักสกลนครเลยนะครับ ก็เสียค่าใช้จ่ายประมาณ
มาสร้างวาลีท่านแล้ว
1,000 กว่าบาทนะครับ
<laughs> คุณแม่จากอุบลสวยนะครับสวัสดีครับ
ค่าฉีดยาแล้วก็ค่ายาทุกอย่างค่าสแกนเอ็กซเรย์อะไรประมาณนี้นะครับ
หันหนีแน่บ่ครับบ่หันหนีครับพี่
หมดแล้วห่อ
ก็
น้อง
หนึ่งนะ
1,000 กว่าบาทนะครับ
เนาะคุณตมนบันนะครับ
หมดไปแล้วห่อหนึ่ง
ใกล้ 50,000 sub แล้วครับผมคุณแก๋วแก๋ว
นี่จะไว้ให้น้องปอนนะเหรอครับพี่บุญถุงรับมา
แต่ถามว่าทำไมใช้บัตรทองไม่ได้ครับ
ป้าจอ <coughs>
ทุกคน
พี่มนต์ก็ให้คำตอบมาว่าเป็น
นะครับ
โอ้ย
เพื่อน
เหยียบคักแล้วได้มันไม่ได้
เป็นบุคคลล้มละลายนะครับเนาะ
คลิปให้ไม่
แล้ว
เยอะค่ะ
แปะนะ
คลิปแล้วเพื่อนก็ นั่นแหละฮะ
เดี๋ยวจะดูให้ครบโอ้
นะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะครับตอนนี้กำลังมุงโอ้ถ้า
ขอบคุณครับพี่วาวา
เหมือนแม่ผมเลยครับ
ผมขึ้นหลังคานี่หักแน่นอนนะครับพี่น้อง
แม่ของผมก็เป็นบุคคลล้มละลายเหมือนกัน
<laughs> ตอนนี้ช่างตั้มกำลังขึ้นหลังคานะครับพี่น้อง <coughs> กินน้ำสีทองเหรอช่างพงกระเมนจังสั้นนะครับพี่น้องเนาะคุณ
อ๋อมันไม่เกี่ยวกันเลยเหรอครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะฮะก็เพื่อนบอกมา